อันนี้เป็นบ่อขนาดเท่าไหร่นะคะพี่
สองจุดห้าไร่ ไม่สองจุดห้าสองจุดเจ็ดตรงนี้แหละ
โอ้ยพี่
นี่มันลอยแล้วนี่
กุ้งมันลอยกินแล้วอะ
ครับลอยแล้ว
เออถ้าอันนี้ฝึกลอยกินยังไงอะพี่
ฝึกให้ลอยกินนะบีบอาหารไม่ออกน้อยๆให้กินน้อยๆมันลอยกิน
ให้มันกินอาหารน้อยๆเหรอคะ น้อยยังไงอะพี่
เราจะบีบมันกินต้องช่วงเช้าหลังๆมันจะมันจะลอยขึ้นมาเอง
อืมค่ะการที่ฝึกให้กุ้งลอยกินมันมีข้อดียังไงอะพี่
อืม เอฟซีอาร์ เอฟ ซี อาร์ ไม่ไม่ผิดเลยอาหารมันจะไม่ผิดบ่อยอาหารน้อยๆหวานนานๆ
อ๋อ ค่ะ ค่ะนี่ปล่อยกุ้งหกแสนนะบ่อสองไร่
หกแสนหกแสนร้อย
ดูดิ
บ่อสองไร่
นี่ตีสี่แล้วยังลอยอยู่
อ่
โอ้
อืม
าค่ะ
เยอะมากเลยอะ
อืม
อ่าค่ะ
กี่วันแล้วเนี่ย
ลอยกิน
หกแสนตัว
นี่สามเก้าสี่สิบวันละ
อ่าค่ะอ่ะพี่เช็คยอเลย
ประมาณสองทรายควาสองร้อยตัว
แซกว่านะอืมค่ะ
เออ ประมาณนะ
อ้าวยกขึ้นมาดูเลย
เออยกดูไว้พี่ยานะแต่กล้าพัด
อันนี้ใช้แล้วไม่เป็นตะคริวเนาะ
ไม่เป็นตะคริว
ไม่เป็นตะคริว
นะดูมีไหม
กุ้งแข็งแรงมากอ่ะ
ตัวใสเห็นไหมตัวใสปิ้งเลย
ไม่มีตัวใส ไม่มีตะคริวเอาตั้งใหม่นะ
เออ
ก็ไม่มี
เออถ้าตามปกติถ้าเกิดว่า
ไอ้พอตั้งแล้วก็ฮอเลยนะ
อืม
ปกติจะฮอนะ
งอ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะไม่ใช้ฮอผมเนี่ยเด็กมันเซฟอะไรสมัยเป็นสอนเป็นครูสอนเด็กเซฟอะไร
ค่ะ
อืมเอายกใหม่
จะไม่งอ
อ่า
ไม่เอานะนี่สองครั้งนะ
ใช้นี่สองครั้งยกขึ้นมาไม่งอเลย
ค่ะ อ่า
ไม่เอาเออ
นี่พี่เอกณรงค์บอกเขา
ค่ะ
เออ
ใช้ไทต้าเมื่อก่อนที่ใช้เป็นไงพี่
เด็กล่ะเมื่อก่อนไม่ใช้ฮอ
งอเลย
ขนาดเค็มมากๆอะนะ
อ๋ออันนี้ นี่ความเค็มก็มันฮอนะความเค็มอ่ะนี่ยังไม่ฮอนะโอเค
อืม ค่ะ
ปล่อยก่อนนะ
ค่ะ
ได้
ค่ะก็อยากจะดูลูกกุ้งนะพี่คะน้องขอดูใบพัดอีกหน่อย
อ่า
อ่าค่ะพี่ยาเคยเห็นก็ตรงนี้นะคะน้องชอบมากเลยค่ะพี่ยาเขามี
ยืน
อุ้ยคนหวานทำอะไรอะพี่
ไม่รู้จะดูตัวอะอะไรจะเสียหายไหมรู้
คนงานเขาเขาไปไหนอะ
น่าจะมีของเสียหาย
อืม
เออ
ค่ะก็คืออะไรอะคะไปดูใบพัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ก็ดูอะไรเดี๋ยวไปเราสังเกตดูเขาจะอยู่บ่อตลอดก็ไม่ไปไหน
ค่ะ ค่ะพี่คะน้องเห็นที่ใบพัดตีน้ำ อ๋อมีคอมเมนต์ด้วยนะคะที่ใบพัดตีน้ำของเขาเนี่ยจะมี เอ่อมุ้งคลุม
อ่ามีชิงก็เรียกชิงปักใต้ชิงเขียว
อ่าค่ะ
นี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
รวมกัน
ก็คือมุ้งคลุมเนี่ยจะคุมไว้ที่เอ่อเขาทุ่น
ที่ทุ่นตุ้น อ่าใช่
นะคะจะคุมไว้ที่ทุ่นเลยเพื่อป้องกันอะไรคะพี่
นี่อาหารที่เราเหวี่ยงเวลาลมมันพัดไปทางโน้นน่ะ
ค่ะ
กระแสลมมันแรงอ่ะ
ค่ะ
มันจะไปถึงเลยนะ
อ๋อมันจะไปตกที่ทุ่น
ช่วงนี้ดูดูมรสุมนี้มันจะไปทางโน้น
อืม
ไม่อีกฤดูมันจะทางโน้น มันตกที่ทุ่นจะอย่าเป็นเชื้อราอาหารที่ตกอยู่
ค่ะ ค่ะมันก็จะไปตกบางทีเราไม่ได้สังเกตนะ
แล้ว เออเวลา
มันกลายเป็นเชื้อรานะ
เชื้อราเวลาฝนตกมันก็เป็นเหลวๆเป็นเชื้อราขี้ขาวเกิดอีก
ค่ะ
เออในกลัวแต่ขี้ขาวช่วงนี้ไม่ใช่กลัวเลย
ค่ะ เราก็เลยคุมเอาไว้
เออ นั่นแหละกลุ่มไว้
เออค่ะ
อันนั้นก็กั้นไว้กั้นไว้
ค่ะแล้วตรงนู้นก็มีด้วย
อ่ากั้นไว้อย่าไปลง
อ่า
เวลาเม็ดอาหารตัวเม็ดใหญ่ๆอ่ะ
อืม
พี่ยาพูด
มันเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่น่ะ
ค่ะ
อืม
มันจะเหวี่ยงไปไกล นะ
อืม
มันจะลงไป
อ๋อมันก็เลยไปกระทบอันนั้นมันก็เลยลงน้ำเลย
อ่ากระทบมันก็ลงน้ำเลยอ่าใช่ใช่
อ๋อป้องกันพวกเชื้อรา
ใช่มันอาจจะเป็นขี้ขาวได้ง่ายเร็วขึ้น
อ๋อ อืม
อะไรที่ป้องกันได้การขี้ขาวก็ป้องกันไปก่อน
พี่เอกณรงค์ปล่อยกุ้งเท่าไหร่คะเนี่ย
หกแสนบ่อนี้
หกแสนบอกกี่ไร่ปล่อยหกแสน
สองจุดห้าไร่ประมาณ
สองจุดห้าไร่
ครับ หกแสนหกแสนเจ้ามากจะปล่อยระดับนี้แหละ
อ๋อ น้ำความเค็มเท่าไหร่พี่
สามสิบเจ็ด
อืม
วันนี้วัดสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
อืม
แล้วโดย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 ปกติที่ความเค็มแบบนี้ไหมพี่ความที่พี่ไปเลี้ยงมาตลอดเลย
ไม่โซนนี้ความเค็มเค็มสูงในชายน้ำใต้ทราย
อ๋อเอาน้ำจากใต้ทราย
อ่าขวางขวางในทรายประมาณเฉียบอก
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะก็อันนี้นะคะก็เห็นระบบบ่อของพี่เขาใบพัดตีน้ำเนี่ยจะ เหมือนเป็นบ่อวงกลม
ใช่
นะคะใบพัดกลางวันเนี่ยเปิดแค่สองโมงเอง
คล้ายๆกัน ไม่มันมันเปิดเอง <laughs> ไอเดียไอไดโอดีโอมันเปิดเองตัดเอง
เออ ค่ะ ค่ะเปิดแค่สองโมงเองพี่ยาแต่น้ำวนหมดเลย
แล้ว ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันก็วนอยู่
ค่ะ
มันวนดีวนปกติมันอยู่รูปบ่อเจเรียมจัตุรัสล่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็ตีมุมอยู่แล้ว
แล้วอันเนี้ยเขาก็จะมีหลุมกลางบ่อด้วยใช่ไหม
มีหลุมประมาณห้าเมตรกว่าๆอ่าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แต่มันลงหมด
หลุมประมาณห้าเมตรก็คือไม่ใหญ่ ค่ะ
อืม
ลงหมด
ค่ะจะสังเกตว่าใบพัดตีน้ำเนี่ยเขาจะตีเข้าขอบเลย
ใช่ใช่
ค่ะตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะเปิด
ทำเหมือนคนอื่นนั่นแหละ
เปิดตัวที่ตีเข้าขอบทำให้กระแสน้ำแรง
ครับ อ่าสามกระแสน้ำแรง
ค่ะ
มันมันก็ไหลไปตามนั้นเห็นฟองอากาศไหม
ก็
อ
เออืใช่
ม
ถ้ามีฟองอากาศน้ำจะดี
อ๋อ
อ๋อ
นี่สำคัญเลย
ค่ะเปิดใบพัด
น้ำถ้าไม่มีฟองน้ำจะไม่ดี
เปิดใบพัดสอง
อ๋อ
เออ
ตัวแต่ว่าตั้งค่าออกซิเจนเอาไว้ที่ห้า
ห้าห้า
อืม
ถ้าสมมุติว่ากลางคืนเนี่ยมันก็จะเปิดอัตโนมัติเลย
เปิดเองมันต่ำกว่าห้ามันก็ตัดเปิดเปิดทุกตัวบางที
เปิดทุกตัวเหรอ
แต่จน
อืม
มันอยู่ที่ออกอะเราตั้งไว้เยอะใบพัดเราตั้งไว้เยอะ
อ
ค่ะ
เวลากุ้งแก่แก่เดือนน่ะ
ืม อืม
ใบพัดต้องเสือไปก่อนเหมือนกุ้ง
ค่ะ
อืม
แปดตันสิบตันนี่เราต้องมีเยอะไว้ก่อน
ค่ะ
อืม
มันก็เปิดเองออกไม่พอนะถึงเวลาออกไม่พอ
ค่ะค่ะ
เวลาอายุตอนนี้อายุอ่อนอยู่สี่สิบวันสามสิบกว่าวันใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
อ่า
มันก็เปิดน้อย มันอยู่ดีแล้วที่ไอโอดีโออ่ะใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ตัดเองเปิดเอง
ค่ะ
เราประหยัดไฟด้วยตอนนี้
ประหยัดไฟ
ค่ะพี่
เราใส่ไว้ทุกตัวแหละแต่ว่า
พี่คะแต่ว่าอย่างเงี้ยคะถ้าสมมติกลางวันอย่างเงี้ยฟองขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไร
เราต้องตัดออกไหม
ยิ่งฟองยิ่งดีมันมีตัวดูดอยู่นู้นตั้งอยู่ตัวดูดฟองดักฟองอยู่นะตัวนู้นตัวนึง
ทำไมอ่ะ อ๋อมีตัวดักฟองด้วย
อ่า
โอ
ดักฟองอ้ยู่ แต่มันฟองอย่างนี้ฟองไม่สีดำไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
ไงฟองสีดำ
ถ้าฟองสีดำเราก็ตัดออก
อ่าตักออกไม่ดูดออกก็ตักออก
แต่ฟองอย่างนี้ยังได้
ฟองนี้ปลอดภัยอยู่เออ
อืม
อย่างมันลงพื้นเนี่ยสีดำมันจะลงพื้น
ค่ะอันนี้มีตัวเช็คยออีกอันหนึ่ง
อ่ามันลอยกินอยู่
เนี่ยมองมาเล่นน้ำนะ
เนี่ย
เนี่ยดูรอยกินดิ
มันลอยกินอยู่
เยอะมากเลยนะเนี่ย
ในยอนี่เราต้องใส่อาหารลงไปไหม
ไม่ใส่เนี่ยเครื่องหวานนี่หวานนาน
เครื่องหวานมันก็หวานลงมา
หวานออกน้อยๆ
อืม
ค่ะพี่คะดูอย่างนี้แล้วเราดู
นั่นแหละขี้เป็นผงเลย
อืม
เราดูขี้เป็นผงหรือขี้เป็น
ให้ขี้เป็นผงอย่างเดียว
เออทำไมอ่ะ
ไม่ เอฟ ซี อาร์ ไม่ปิดเลยอาหารอาหารมันแพงรู้สี่สิบถึงสี่สิบห้าล่ะ
อื
ใช้
ต้องประหยัด
ม
อาหาร
อาหาร
สูงใช่ไหมเบื้องต้น
ใช่ใช่
อันนี้เรายกสูงหน่อยเนาะ
ประหยัดอาหารก่อน
เพื่อจะดูว่าความเป็นตะคริวไหม
เออ เนี่ยขี้ผงเลย
นะเห็นไหม
เอามา
นี่ไม่มีเป็นตะคริวเลยตัวใสปิ๊งเลยนะพี่
เออใสใส
อืม
ดีกว่าใช่ไหม
ให้ให้มันขาดเลยเนี่ยให้มันขาดขาดเลย
ค่ะพี่คะเทคนิคการ
อืม
โอ้โห
ให้อาหารในช่วงเล็กๆที่พี่บอกว่าจะฝึกให้ลอยกินพี่ให้อาหารมันขาดใช่ไหม
มันมามาช่วงจะรอกินช่วงสามสิบสามสิบวันขึ้นอ่ะ เออช่วงแรกธรรมดาให้เหมือนสูตรตารางอาหารนั่นแหละ
ค่ะ
ช่วงหลังเราเริ่มจะบีบให้มันลอยกินเราต้อง
บีบนี่คือลดลง
ลดอาหารลงให้มันลอยมาเลย ให้มันลอยแล้วก็ทีหลังมันจะเป็นธรรมชาติของมันมันจะลอยเองเลย
อ
เออ
ก็คือืบีบอาหารลงเท่าไหร่
ม
ประมาณประมาณสักสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นเออ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า
แล้วมันลอยกินทีหลังว่ามันจะลอยเองเลย
ค่ะค่ะพอมันลอยแล้วทีนี้เราก็ปล่อยมันละ
มัน มันปล่อยไปแล้ว
อ่า
เริ่มเดินอาหารได้แล้วมันก็ลอยอย่างนี้แหละ
เฮ้ย
ให้มันลอยครั้งแรกก่อน
ตัวอะไร